ทำไมกระบะนิสสันขายไม่ดี โชว์รูมเริ่มปิดตัวในไทย ลองเดาดู เครื่องก็ดีแรงม้าแรงบิดก็เว้า รถก็ดูสไตล์แบบดุดันดีนะ
อืม
แต่เฮียว่าเรื่องหนึ่งเลยนะ คือภาพจำการตลาด
อืม
พี่บอย เวลาเรานึกถึงรถกระบะในไทย ยกตัวอย่างเลย ฟอร์ด พี่บอยคิดถึงอะไร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เห็นไหมพี่ยังอยู่ในหัวเลย
อ๋อ
ดุดันไม่เกรงใจใครขับมันขับสนุก
อืม
handling ดี feeling ดี
อ่า
ตอนเด็กๆ เราอายุประมาณ ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ซื้อรถคันแรก คุณพ่อคุณแม่บอกว่าซื้อกระบะ ซื้อยี่ห้ออะไร
อีซูดีแม็ก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมซื้ออีซูเพราะอะไรครับอึดถึกทน ประหยัดน้ำมัน การตลาดเขาเก่งไหมพอตอนการตลาดวิ่งไปถึงไหนพี่บอย
อืม อืม
วิ่งไปเชียงใหม่
อืม
วิ่งไปสุไหงโกลก
อ๋ออ๋อวิ่งไปถึงจีนด้วย
วิ่งไปถึงเมืองจีนใช่ ผมถามพี่บอยคำถามหนึ่งแล้วนี่ภาพจำอะไรอ่ะ
นึกสโลแกนด้วยเหรอเขามีสโลแกนด้วยเหรอเอาจริง
อันนี้คืออะไรอ่ะ ภาพจำถ้าใครดูอยู่ลองดูดิว่านิสสันภาพจำสโลแกนคืออะไร ภาพจำสมัยก่อนอ่ะคือรถเก๋งช่วงล่าง multi-link จำได้ไหม
อ๋อ
ที่ช่วงล่างขับนุ่มขับสบายขับเหมือนอยู่ในเบนซ์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่ถามว่ากระบะมันต้องการขับนุ่มไหมอ่ะพี่บอย
อืมอืม
ผมว่ามันต้องการความสนุกความดุดันความแบบกระชากกระชากนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแบรนด์การตลาดที่นิสสันทำเนี่ยเฮียมองว่าการตลาดมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็เฮียมองว่าอีกอย่างหนึ่งคือรถไม่ใช่รถไม่ดีนะครับ
อืม ครับ
เหมือนว่าเครื่องยนต์ก็ดี ช่วงล่างก็ดี sizing body ก็ดี ดูอย่างง่ายๆเนี่ยมีใครบ้างอ่ะใส่โปรเจคเตอร์ให้ทั้งสี่ลูกอ่ะ
โอ
พี่บอยดูดิ
้
แบรนด์อื่นที่เราไปไล่อะฟอร์ดก็ลูกเดียวอีซูก็ลูกเดียวโตต้าก็ลูกเดียว นาวาร่าตัวใหม่ให้มาสี่ลูกเลยนะ quad แอล อี ดี เนี่ย
อืม
daylight ให้บนล่างมาด้วยนะ
โอ้
แล้วก็ดีไซน์เนี่ยกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้มาทุกอย่างครบหมดนะ เป็นแบรนด์หนึ่งที่ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ก็ยังทำการตลาดให้มีภาพจำไม่ได้แล้วกัน
อ๋อไม่เกี่ยวกับรถไม่ดีเนาะ
คือต้องยอมรับว่ารถเครื่องดีนะ แล้วก็ feeling การขับก็ดีไม่ได้แย่เลยนะ เพราะนิสสันก็คือแบรนด์ใหญ่อันดับต้นๆในญี่ปุ่นเลยนะ
อืม แต่ว่าเฮียบอกว่าหลักๆคือเรื่องของภาพจำการตลาด
ถูกต้องเรื่องเรื่องสำคัญเลยกลยุทธ์การตลาดสินค้าดีทุกตัวนะ แต่ภาพจำการทำการตลาดอาจจะยังแข่งขันไม่ได้ ยังไงใครเป็นสาวกนิสสันยังรักยังชอบนะ
อืม
ฝากช่วยกันคิดแล้วก็คอมเมนต์หน่อยว่า จะทำยังไงให้นิสสันแบรนด์ที่เครื่องยนต์ก็ดี performance ก็ดีนะ แต่ทำการตลาดสู้แบรนด์หลักให้ได้ได้ยังไง ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ คอนเทนต์ดีๆกับช่องคุณสามีรีวิว ขอบคุณนะครับ